มรอยพระบาทตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรคโควิด -19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ภาพรวมในวันนี้ของโลกนะครับ ภาพรวมดีขึ้นครับนะครับ ยังคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ จากเมื่อวานนี้ระดับประมาณ 400,000 วันนี้เหลือ 370,000 คนนะครับ แล้วก็ประเทศที่ยังมีการระบาดมากก็คือสหรัฐอเมริกาและบราซิลครับนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับการระบาดลดลงมาลดลงต่อเนื่องอีกครับ วันนี้ 80,000 คนต่อ 1 วันไม่ถึง 100,000 คนแล้วนะครับ ลดระดับลงมาจาก 200,000 100,000 วันนี้เหลือไม่ถึง 100,000 นะครับ แล้วก็ภาพรวมของสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้นครับ มาดู ในบราซิลนะครับ การระบาดลดลงครับ แต่ยังคงระดับสูงอยู่นะครับ วันนี้ระดับ 45,000 คน เมื่อวานนี้เกือบ 50,000 นะครับ ลดลงมาเล็กน้อยครับ อินเดียครับ อินเดียลดลงมาดีมากเลยครับ จากที่มีการแพร่ระบาดอย่างมาก วันนี้ลงมาแล้วเหลือ 12,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ ส่วนยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกดีขึ้นหลังจากล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่าฝรั่งเศสครับ คงระดับ 20,000 คนต่อวันยังไม่ลงดีกว่านี้นะครับ ส่วนเยอรมันครับ ลดลงต่อเนื่องครับ วันนี้ดีขึ้นเพียง 6,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับ อังกฤษครับดีขึ้นครับ วันนี้ระดับแค่ระดับ 10,000 คนนะครับ ลดลงมาจากระดับ 60,000 วันนี้ลงมาดีมากครับ ยุโรปตะวันออกนะครับ รัสเซียอีกหลายประเทศของรัสเซียใกล้ๆรัสเซียครับ ลดลงเรื่อยๆครับ ดีขึ้นครับ ญี่ปุ่นครับก็ดีขึ้นอีกครับ วันนี้ลดลงเหลือระดับ 1,000 คนต่อ 1 วัน ลดลงต่อเนื่องครับ เกาหลีใต้ถึงแม้มีการระบาดเพิ่มขึ้นแต่วันนี้เริ่มลดลงแล้วนะครับ ฮ่องกงดีขึ้นครับ อยู่ในขาลง ในอาเซียนนะครับ อินโดนีเซียก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นเล็กน้อยครับ มาเลเซียก็ดีขึ้นครับ ก็ขาลงเช่นเดียวกันนะครับ เมียนมาดีขึ้นมากครับ วันนี้เหลือเพียง 12 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์คุมได้ดีครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดจำนวนไม่มากครับ มาดูนะครับข่าวเด่นในวันนี้ครับ วัคซีนของ astrazeneca วันนี้เนี่ยนะครับ ถูกสั่งห้ามฉีดในแอฟริกาใต้ แล้วก็ห้ามฉีดในคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ในยุโรปบางประเทศครับ เช่นฝรั่งเศสและเยอรมนีนะครับ แต่องค์การอนามัยโลกยังคงสนับสนุนให้ใช้ทั้ง2กรณีครับ ที่มาดูครับ มาดูว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการติดเชื้อนี้แล้ว 109 ล้านกว่าคน ตายไปแล้ว 2,400,000 กว่าคนนะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้ลดลง การตายก็ลดลงครับนะครับ มาดูว่าในโลกนี้วันนี้นะครับ ทั้งโลกมีการแพร่ระบาดเป็นอย่างไรนะครับ มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงการสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อย ก็จะเห็นว่าสีแดงเข้มเป็นมากที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ยุโรปทั้งทวีปนะครับ แล้วก็มีสีแดงเข้มมากที่ในเอเชียบางประเทศ ในแอฟริกาบางประเทศนะครับ มาดูต่อครับ มาดูความรุนแรงของการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ มาดูแผนที่สีเหลืองครับ ก็จะเป็นการแสดงการแพร่ระบาดในแต่ละวันต่อประชากร 100,000 คนนะครับ ส่วนที่แสดงเป็นสีแดงเข้ม สีแดง ระบาดรุนแรงมากนะครับสีแดงกับสีส้มรุนแรงปานกลางสีเหลืองน้อยนะครับก็เห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับวันนี้มีการแพร่ระบาดจากสีแดงเข้มจัดวันนี้ ชะลอลงมาเข้มน้อยลงนะครับส่วนยุโรปครับจะมีสีแดงเข้มเพียง 2-3 ประเทศเท่านั้นนะครับในเอเชียครับเป็นสีเหลืองส่วนใหญ่แอฟริกาก็เป็นสีเหลืองส่วนใหญ่ครับส่วนและลาตินอเมริกาเป็นสีส้มซะส่วนใหญ่ครับนะครับวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 372,000 กว่ารายใน 1 วันเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขลดน้อยลงนะครับลดต่ำกว่า 500,000 ลดต่ำกว่า 400,000 เป็น 300,000 กว่าคนแล้วนะครับวันนี้ครับมาดู 10 ประเทศแรกที่มีการติดเชื้อมากที่สุดลดลำดับกันลงไปนะครับ อันดับที่1ครับสหรัฐอเมริกาติดเชื้อแล้ว28ล้านกว่าคนนะครับแต่วันนี้สหรัฐอเมริกาเริ่มชะลอตัวลงแล้วการแพร่ระบาดไม่ถึงแสนคนแล้วนะครับ เพียงแค่ 80,000 เท่านั้นมาดูครับมาดูรัฐต่างๆที่เคยมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับลงหมดครับไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียเท็กซัสฟลอริดานิวยอร์กอิลลินอยส์ลงหมดครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาดีขึ้นชัดเจนนะครับอันดับที่2ครับอินเดียครับอินเดียวันนี้ก็ดีขึ้นชัดเจนครับมีคนติดเชื้อแล้ว10ล้านกว่าคนนะครับวันนี้ลงมาแล้วเป็นรูประฆังคว่ำอย่างดีเลยระบาดเพียง 10,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับอันดับที่3บราซิลครับยังไม่ดีครับถึงแม้วันนี้จะมีการระบาดลดลงนะครับมีคนติดเชื้อแล้ว9ล้าน8แสนคน วันนี้มีการระบาด 45,000 คนครับเมื่อวานนี้เกือบถึง 50,000 วันนี้ลดลงมาอีกครับแต่ยังไม่ดีครับยังสูงอยู่นะครับ อันดับที่4ครับรัสเซียครับรัสเซียดีมากครับมีคนติดเชื้อแล้ว4ล้านคนวันนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับลงมาเรื่อยๆครับ วันนี้มีแพร่ระบาดเหลือ 14,000 เท่านั้นนะครับอันดับที่5ครับอังกฤษครับอังกฤษมีคนติดเชื้อนี้แล้ว4ล้านกว่าคนครับ ดีขึ้นอีกครับมีคนระบาดน้อยกว่ารัสเซียอีกวันนี้ 13,000 เท่านั้นนะครับอันดับที่6ครับฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสมีคนติดเชื้อแล้ว3ล้านกว่าคนครับแต่ว่าฝรั่งเศสยังคงมาติดอยู่ที่มีคนระบาด 20,000 กว่าคนครับวันนี้ก็ประมาณนั้นครับ 21,000 กว่าคนนะครับอันที่7สเปนยังไม่ส่งรายงานผลนะครับที่8อิตาลีครับ อิตาลีขาลงนะครับขาลงวันนี้ก็มีคนติดเชื้อนี้ประมาณแค่ 13,000 คนเท่านั้นนะครับอันดับที่9ตุรกีครับขาลงเป็นอย่างดีครับเหลือ 7,000 กว่าคนครับอันดับที่10ครับเยอรมันครับรอคอยวันนี้มานานแล้วนะครับ ลงมาเป็นอย่างดีครับเดิมยังติดอยู่วันนี้เหลือเพียง 6,000 คนเท่านั้นนะครับมาดูต่อครับมาดูในยุโรปครับในยุโรปจะเห็นว่าเดิมมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับจนต้องล็อกดาวน์เป็นอย่างแทบทั้งยุโรปเลยนะครับ วันนี้ครับอันดับที่1ของยุโรปคือรัสเซียครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดดีขึ้นครับลดลงเรื่อยๆและเรียนให้ทราบแล้วนะครับอันดับ2คืออังกฤษครับอังกฤษก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้การระบาดลดลงน้อยกว่ารัสเซียซะอีกเดิม 60,000 คนต่อวันวันนี้เหลือ 13,000 คนเท่านั้นนะครับอันดับที่3ฝรั่งเศสครับยังติดอยู่ครับที่ 20,000 นะครับ4สเปนขาลงครับ5อิตาลีก็ขาลง6เยอรมันครับขาลงดีมากครับนะครับ 7 โปแลนด์ขาลง 8 ยูเครนขาลง 9 สหรัฐเช็กครับเช็กขาลงและขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับภาพทั้งหมดของยุโรปวันนี้คือ ดีขึ้นนะครับยกเว้นบางประเทศยังคงติดอยู่ในระดับหนึ่งเช่นฝรั่งเศสนะครับต้องชมเชยรัสเซียและยุโรปตะวันออกครับลงเป็นอย่างดีครับนะครับวันนี้มาดูครับมาดูการแพร่ระบาดในแต่ละประเทศ10ประเทศนะครับที่มีการแพร่ระบาดในโลกในวันนี้ชาติไหนรุนแรงมากที่สุดมาดูกันนะครับ อันดับที่1สหรัฐอเมริกาครับยังมีการแพร่ระบาดรุนแรงมากที่สุดในโลกแต่ก็ลงมาแล้วนะครับจากการที่แพร่ระบาดเดิม 200,000 กว่าคนถึง 300,000 คนวันนี้ลดลงมาต่ำกว่า 100,000 แล้ว เหลือ 86,000 คนครับเพราะฉะนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับพร้อมกับมีมาตรการป้องกันที่ท่านประธานาธิบดีไบเดนได้ให้สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างนะครับทำให้สหรัฐอเมริกาวันนี้ครับดีขึ้นเป็นอย่างดีนะครับอันดับที่2ของโลกครับบราซิลครับการระบาดของบราซิล ไม่ดีขึ้นครับก็ยังคงระดับสูงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับจึงเป็นอันดับ2ของโลกครับ 45,000 คนต่อ1วันครับอันดับ3ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสลงมาแล้วครับแต่ยังติดอยู่ระดับ 20,000 ครับวันนี้จึงมีการแพร่ระบาดถึง 21,000 คนนะครับเป็นอันดับ3ของโลกนะครับอันดับที่4ครับรัสเซียครับรัสเซียลงมาแล้วลงมาเป็นอย่างดีครับลงมาเรื่อยๆครับจากระดับ 20,000 วันนี้เหลือ 14,000 คนเท่านั้นนะครับฉีดวัคซีนไปแล้วด้วยนะครับอันดับที่5อิตาลีครับขาลงครับลงมาแล้วเหลือ 13,000 คนนะครับ6ครับอังกฤษลงมาถึงอันดับ6แล้วนะครับเดิมอยู่ระดับสูง อันดับที่3อันดับที่2นะครับวันนี้อังกฤษลงมาครับเหลือแค่ 13,000 คนใน1วันครับจากอันดับ 60,000 คนนะครับอันดับที่7ครับอินเดียครับอินเดียลงมาดีมากครับจากเดิมคิดว่าจะแซงสหรัฐอเมริกาแต่วันนี้ลงมาแล้วลงมาดีครับเหลือ 13,200 คนเท่านั้นนะครับอันดับที่8เม็กซิโกครับกำลังลงครับ 10,000 คนครับอันดับที่9อินโดนีเซียครับเป็นอาเซียนครับซึ่งติด1 top 10 แต่ว่ากำลังชะลอตัวลงเช่นเดียวกันนะครับอันดับที่10ครับสหรัฐเช็กครับเช็กก็กำลังจะลงแต่ว่าขึ้นอีกนิดนึงนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 8,000 คนใน1วันครับพอๆกับอินโดนีเซียนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดก็ยังรุนแรงที่สหรัฐอเมริกาแต่ก็ลงมาแล้ว ทั้งหลายชาติในโลกนี้ต่างลงมาทั้งหมดนะครับมีใหญ่รุนแรง2ประเทศครับคือสหรัฐอเมริกาและบราซิลครับนะครับที่มาดูครับมาดูในเอเชียบ้างนะครับเอเชียนำโดยอิสราเอลมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับต้องทั้งล็อกดาวน์และทั้งฉีดวัคซีนนะครับวันนี้มาดูครับอิสราเอลเป็นอย่างไร อิสราเอลวันนี้นะครับลดลงมาแล้วจากระดับหมื่นเหลือ 3,000 นะครับเหลือ 3,000 แล้ววันนี้อิสราเอลดีมากครับ จะเห็นว่าระยะนี้อิสราเอลลดลงมาเรื่อยๆทุกวันนะครับติดตามมันต่อไปครับมาดูต่อไปจีนครับ จีนประกาศแล้วว่าไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเพราะฉะนั้นวันนี้จีนมีการแพร่ระบาดเพียง8คนต่อ1วันเท่านั้นทั้งที่ประชากรมากที่สุดในโลกนะครับคือ 1,400 ล้านคนนะครับวันนี้จีนฉีดวัคซีนไปแล้วและวันนี้จีนที่เห็น8คนวันนี้คือมาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ มาดูต่อครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงครับ ญี่ปุ่นเตรียมตัวรับโอลิมปิก วันนี้ครับการแพร่ระบาดจึงลงครับจากระดับ 4,000 วันนี้เหลือ 1,400 กว่าคนเท่านั้นนะครับ เกาหลีใต้นะครับ มีการระบาดบางเมืองครับ แต่ก็ลดลงครับ วันนี้เหลือแล้ว 300 กว่าคนเท่านั้นนะครับ ส่วนฮ่องกงครับ ขาลงครับ วันนี้ลงเหลือเพียง 12 คนเท่านั้นต่อวันนะครับ ส่วนในอาเซียนนะครับ ก็ยังมีครับที่ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ แต่ว่าก็ลงกันหมดครับ เริ่มจากอินโดนีเซียนะครับ เคยขึ้นตลอดวันนี้ลงมาแล้ว เหลือ 8,000 คนใน 1 วันนะครับ ฟิลิปปินส์ครับลงครับ แต่ว่ายังติดอยู่ประมาณ 2,000 คนไม่ลงมากกว่านี้ วันนี้ 1,900 กว่าคนครับ ส่วนเมียนมาครับ เที่ยวนี้ เป็นอย่างดีครับ ดีมากครับ ลงครับ เหลือ 12 คนใน 1 วัน ดีกับประเทศไทยซะอีกนะครับ มาเลเซียครับขาลงแล้วนะครับ วันนี้ลงมาเหลือ 3,400 กว่าคนใน 1 วันครับ ส่วนสิงคโปร์คุมได้เป็นอย่างดีครับ ประเทศไทยกำลังควบคุมอยู่นะครับ เวียดนามครับวันนี้ก็คุมได้ดีนะครับ เวียดนามมีขึ้นขึ้นลงลงในระยะนี้ครับวันนี้ก็ขึ้นไปเป็น 53 คนต่อ 1 วันครับ ส่วนออสเตรเลียนะครับคุมได้ดีครับเหลือ 5 คนใน 1 วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็นิวซีแลนด์ครับเหลือ 2 คนใน 1 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นขณะนี้ทั้งโลกดีขึ้นแทบทั้งหมดเลยนะครับ มาดูครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของวัคซีนเป็นหลักในระยะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับวัคซีนของ astrazeneca นี้เนี่ยนะครับได้ถูกสั่งห้ามฉีดแอฟริกาใต้ เพราะว่าได้ผลน้อยต่อพวกเชื้อกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ห้ามฉีดในคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีในยุโรปบางประเทศครับ คือฝรั่งเศสและเยอรมนีนะครับ แต่ว่าองค์การอนามัยโลกยังคงยืนยัน และให้การสนับสนุน astrazeneca ให้ใช้ต่อไปครับนะครับ โดยคณะผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาทางยุทธศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกครับ ที่ชื่อว่า WHO Strategic Advisory Group of Experts นะครับ เขายังคงยืนยันครับทั้งสองกรณีนะครับ แล้วก็ให้ความเห็นเสริมอีกครับ ว่าการให้วัคซีน 2 เข็มของ astrazeneca ที่ห่างกัน 12 สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าให้ยิ่งห่างออกไป ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นที่ดีใจของประเทศอังกฤษครับ เพราะว่ากำลังฉีดวัคซีนให้กระจายไปให้คนให้มากที่สุด จึงห่าง ไม่ตามระยะที่กำหนดไว้นะครับ แต่ต้องอยู่ภายใน 12 สัปดาห์ครับนะครับ มาดูในกรณีที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุเกิน 65 แล้วยุโรปบางประเทศไม่ให้ฉีดนะครับ คณะที่ปรึกษาของการอนามัยโลกครับ พบว่า ในการทดสอบและวิจัยนะครับในสหรัฐอเมริกาครับ โดยใช้อาสาสมัคร 30,000 คนนี้เนี่ย ในจำนวนนี้ได้รวมคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีไปแล้วนะครับ ซึ่งจะมีจำนวนมากที่มีความสำคัญครับ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ที่จะมายืนยันครับ และทาง astrazeneca ก็กล่าวว่า ในจำนวนผู้ที่ทดสอบวิจัยในเที่ยวนี้ในสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มีอายุน้อยกว่าและอายุมากกว่า 65 ปี มีภูมิต้านทานสูงขึ้นเหมือนกันทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นครับประธานที่ปรึกษาก็ยังเสริมให้อีกว่าความรีบด่วนที่จะต้องให้ผู้ติดเชื้อรอดตายมีความสำคัญมากกว่าที่จะมารอหลักฐานเหล่านี้ว่าใช้ได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช้ได้ไปก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดขึ้นมาว่ากันทีหลัง ก็ทุกคนก็ใช้ไปครับเวลานี้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับ เรื่องของแอฟริกาใต้นะครับ ที่ว่าระงับไม่ให้ใช้ เพราะว่าพบว่ามีหลักฐานในการทดลองอันหนึ่งแต่จำนวนคนไม่มากนักนะครับ พบว่า วัคซีนของ astrazeneca เนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงไปเหลือเพียง 10% เท่านั้น นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการวิจัยที่มีจำนวนคนน้อยนะครับ แล้วก็การวิจัยนี้เนี่ยตัดมาเฉพาะจำนวนคนที่มีอาการน้อยเท่านั้นที่บอกว่ามีประสิทธิภาพเหลือ 10% เท่านั้นนะครับ อันนี้ครับ แพทย์หญิงแคทเธอรีนโอไบรอันนะครับที่เป็นผู้อำนวยการด้านการฉีดวัคซีนขององค์การอนามัยโลกครับ กล่าวว่าแม้จะมีผลปรากฏออกมาว่าประสิทธิภาพลดลงมามากในสายพันธุ์ใหม่นะครับเฉพาะสายพันธุ์ใหม่นะครับในแอฟริกาใต้ แต่วัคซีนยังป้องกันไม่ให้มีอาการรุนแรงหรือมีคนตายจากโรคได้ครับ เพราะฉะนั้นในการทดสอบวิจัยเที่ยวนี้ครับเขาดึงเอาผล จากจำนวนคนกลุ่มนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีอาการน้อยแล้วบอกว่ามีประสิทธิภาพลดลงเหลือแค่ 10% แต่พบว่าคนที่มีอาการมากและต้องเสียชีวิตนี่ไม่มีใครเสียชีวิตเลย ไม่มีใครอาการมากเลย เพราะฉะนั้นการทดสอบทดลองอันนี้เนี่ยวิจัยอันนี้เนี่ยนะครับ ทางองค์การอนามัยโลกก็จึงบอกว่าอันนี้ก็ยัง ดีที่ยังป้องกันคนนะครับ เพราะว่าวัคซีนยังสามารถทำให้เกิดภูมิต้านทาน แล้วป้องกันไม่ให้คนมีอาการมากที่ติดเชื้อ หรือมีคนตายจากติดเชื้อนี่เลย เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความสำคัญว่าถึงแม้ว่าจริงประสิทธิภาพตรงนั้นลดลงเหลือ 10% แต่ส่วนใหญ่ ที่สำคัญยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าผลการวิจัยเที่ยวนี้นะครับ ไม่พบผู้ที่ได้วัคซีนมีอาการป่วยมากหรือตายเลย จากอาสาสมัคร 2,000 คนเห็นไหมครับ เพียงแต่พบว่ามีประสิทธิภาพที่ทำให้พวกที่มีอาการน้อย และไม่มากนัก มีประสิทธิภาพลดลงเหลือ 10% เท่านั้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นวัคซีนของ astrazeneca ครับมีเรื่องมีราวมากตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับจนทั้งบัดนี้แต่ข้อดีของ astrazeneca มีมากครับ คือสามารถที่จะแช่เก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดา ขนส่งไปให้ประเทศต่างๆได้และ astrazeneca และออกซฟอร์ดจะไม่เอากำไรเลยจะบริจาควัคซีนเหล่านี้ให้กับประเทศยากจนต่างๆทั่วโลกครับ วันนี้ทั่วโลกได้มีการใช้วัคซีนของ astrazeneca เยอะครับ โดยฐานการผลิตใหญ่อยู่ที่ อินเดียและเกาหลีใต้ครับผลิตไปให้ประเทศแอฟริกาและประเทศมีรายได้น้อยทั้งหลายครับวันนี้ผลิตอยู่แล้วนะครับ และประเทศไทยก็จะนำมาผลิตใช้ในประเทศไทยและอาเซียนด้วยครับ ติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวม ติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี